พอเราเข้ามานั่งปุ๊บสิ่งแรกที่เจอเลยคือเบาะแถวสามเนี่ยอย่าหานั่งนะฮะคอหักกันได้นะ จากที่เราได้ลองขับลองนั่งมามากกว่าห้าร้อยกิโลนะครับว่าทำไมคันนี้มันถึงเป็นเบอร์หนึ่งนะในกลุ่มยอดขายของรถ พี พี วี แต่ Fortuner ก็คือ Fortuner เคยไหมครับวันทำงานที่แสนเหนื่อยวุ่นวายนะประชุมทั้งวันแชร์จอหรือยังเนี่ยเราอยากรู้สึกแบบอยากไปพักผ่อนอยากไปชิลอยากไปต่างจังหวัดให้มันสบายใจนะครับพอดีว่าวันนี้ผมได้รถมาคันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไป relax ไปเที่ยวกันพร้อมกับไปรีวิวรถพร้อมๆกันเลยพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ และรถที่เราได้มารีวิวในวันนี้นะครับก็คือ Toyota Fortuner GR Sport Top of the Line คันนี้ซึ่งถ้าเราพูดถึงชื่อชั้นของ Fortuner เนี่ยโอ้เราไม่ต้องพูดเยอะนะฮะเจ็บคอนะฮะ โอ้เรียกได้ว่าทุกคนน่ะรู้จักกันหมดเพราะว่ามันเป็นรถ เอส ยู วี บนพื้นฐานปิกอัพที่มีการปรับดีไซน์ให้สวยงามเป็นรถขวัญใจปลัดอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันนะเรียกได้ว่าอาเซียอาซ่อเนี่ยโอ้ก็ขับ Fortuner กันเยอะเราเห็นอยู่บนถนนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าถามว่ารุ่นนี้ GR Sport เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรที่แตกต่างจากตัว Legender ตัวท็อปของเขานะครับส่วนใหญ่เราก็จะเป็น part การตกแต่งนะของตัว GR Sport ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกตัวรถนะครับก็จะมีกระจังหน้าจะมีโลโก้ GR Sport นะครับสปอยเลอร์หลังกันชนท้ายแล้วก็ตัวล้อเองเนี่ยก็เป็นสีเฉพาะนะของรุ่น GR Sport พร้อมยางขนาด สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับวงใหญ่ๆโตๆเลยแล้วก็มีคาลิปเปอร์เบรกสีแดงพร้อมโลโก้ GR Sport อีกแล้ว อันนี้ Toyota เขาบอกว่าแค่คาลิปเปอร์เบรกสีแดงก็ทำให้เรารู้สึกสปอร์ตได้ไปโดยปริยายเลยนะครับผมรวมถึงถ้าเรามาดูภายในตัวรถที่เราเห็นกันนะจะได้เป็นการตกแต่งสีดำเดินด้วยด้ายแดงพร้อมกับตัดด้วยแถบพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าสี Smoke Silver มันจะเป็นสีเหมือนสีเงินเข้มๆออกเหลื่อมๆเทาๆหน่อยเพื่อให้ความหรูหราแต่คงความสปอร์ตไว้ได้อยู่ก็ถือว่าสวยสปอร์ตตามสไตล์เขานะพวงมาลัยก็เจาะรูมาให้นะครับพร้อมมีนี่ mark ตรงกลางพวงมาลัยด้วยนะครับเนี่ยการตกแต่ง GR Sport รวมถึงที่เบาะเองก็จะเป็นเบาะหนังกลับนะครับเจาะรูพร้อมโลโก้ GR Sport เหมือนเหมือนกัน นะครับ ไฮไลท์เด็ดเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ดีไซน์อย่างเดียวนะเขาเคลมว่ามีการปรับปรุงตัวช่วงล่างใหม่นะครับด้วยโช้คอัพ monotube ที่ดีไซน์มาเพื่อรุ่น GR Sport เฉพาะพร้อมกับสปริงที่มีค่า K เนี่ยแข็งขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ความนุ่มนวลดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นในการขับขี่ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองกันว่าขับจริงแล้วจะเป็นยังไงนะแต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งกับราคาคันนี้นะ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แพงกว่ารุ่น Legender เนี้ยอยู่ สี่หมื่น บาท แต่ถ้าเป็นสีขาว White Pearl ซี เอส Black Top ที่เป็น Two Tone สีดำครึ่งคันบนเนี่ยก็จะเพิ่มอีก สองหมื่น เป็น หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ถือว่าแพงนะ เรียกได้ว่าแพงน่าจะแบบแพงสุดเลยอ่ะในบรรดาคู่แข่งทั้งหมด แต่ต้องยอมรับว่ายังไงยังไง Fortuner ก็คือ Fortuner เขาพิสูจน์ชื่อชั้นด้วยการขายมานาน ความคงทนของมัน ความไว้ใจได้ของมันนะ คู่แข่งก็เลยต้องปรับตัวไงเพื่อสู้ Fortuner ไม่ว่าจะเป็น Ford Everest ใช่ไหมครับ ที่ออปชันลูกเล่นภายในก็อาจจะเยอะกว่า รวมถึงเบาะแถวสามพับไฟฟ้าด้วย นี่ไม่ธรรมดาเลย และ Isuzu Mu X โฉมใหม่รอบนี้ทำการบ้านมาดีมาก ปรับราคา line up ใหม่ตัวท็อปเนี่ยถูกกว่า Fortuner เป็นแสนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าคันไหนที่เหมาะกับเรา แต่ Fortuner ก็คือ Fortuner ถ้าถามว่าเจ้าคันนี้เหมาะกับใคร หากคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี พื้นฐานปิกอัพที่ให้ความอึดถึกทน พาคุณลุยไปได้ทุกหลุมทุกบ่อทั่วกรุงและต่างจังหวัด ทั้งยังให้ความภูมิฐานพร้อมความสปอร์ตแบบตัวท็อป ไฟหน้าสูงตระการตาขนาดรถคันหน้าเห็นยังต้องเกรงใจหลบให้ Toyota Fortuner GR Sport คันนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ แต่เราอุตส่าห์จะไปเที่ยวไปพักผ่อนทั้งทีนะฮะ ใส่ชุดสูทอย่างนี้ก็คงไม่เหมาะเนาะ มันจะเหมือนละครน้ำตากามเทพไปซะหน่อยนะฮะ เราไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดชิวๆไปเที่ยวกันดีกว่า แล้วเราก็เปลี่ยนชุดพร้อมเที่ยวกันแล้วนะฮะ โอ้ ชุดอย่างเงี้ยค่อยสบายหน่อยนะครับผม ต้องบอกว่าหลังจากที่เราขึ้นมานั่งรถคันนี้และขับออกมาจากในเมืองนะ ต้องบอกว่าทัศนวิสัยเนี่ยแน่นอนฮะ รถพื้นฐานปิกอัพยกสูงแบบนี้เขาเรียกว่ารถ พี พี วี นะ มันทำได้ดีมากอยู่แล้ว ด้านหน้าเห็นฝากระโปรงเนี่ย เห็นสันนูนของฝากระโปรงชัดเจนเลย โอ้และเรียกว่าเห็นคันหน้าไปไกลมากเลย ด้านซ้ายด้านขวากระจกมองข้างใหญ่ๆโตๆแบบนี้ รวมถึงกระจกมองหลังเนี่ยก็เห็นด้านหลังได้ใกล้ขึ้นนะ เพราะเป็นแบบกระจกแบบซูมอ่ะ กระจกแบบ close up ก็ช่วยให้เราเห็นว่ารถคันหลังคันขับที่ตามมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างได้ดีเลย อันนี้ทัศนวิสัยใครที่เคยขับรถแบบนี้จะติดใจนะฮะ จุดบอดเขาก็ปิดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยการมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามาให้ ซึ่งเป็นกล้องแบบ ทรี ดี พร้อมการแสดงภาพบนหน้าจอขนาด เก้า นิ้วแบบนี้นะฮะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวที่ความเร็วต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย จะมีภาพขึ้นมาให้เลย เราเลี้ยวมุมซ้ายก็ภาพกล้องซ้ายขึ้นให้ เราเลี้ยวมุมขวาก็ภาพมุมขวาขึ้นมาให้นะ ก็ช่วยในการกะระยะในการเลี้ยวเนี่ยได้ง่ายขึ้น ว่ามันมันชนฟุตบาทขอบฟุตบาทปีนป่ายเลยไหม อันนี้ถือว่าดี โดยรวมๆแล้วเนี่ยทัศนวิสัยโอเคเลย ขับง่าย คุณผู้หญิงขับได้ง่ายมาก เบาะครับสามารถปรับขึ้นได้สูงมาก ดูนะฮะนี่สูง สูงนี่ยังจะสูงไม่สุด ยังสูง สูงกว่านี้อีก โอ้โห จะสูงไม่ไหนเนี่ย สูง สูงขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชม โอ้โห เรียกได้ว่าคุณผู้หญิงอะขับได้หายห่วงชัวร์ๆนะครับ ถามว่าเบรกคันนี้เป็นยังไง เบรกดีนะ คือบางคนคิดว่ารถโตโยต้าจะเบรกแบบเบรกไม่ดีหรือเปล่า คันนี้มั่นใจได้ ไม่ว่าจะชะลอความเร็วตอนขับในเมืองหรือต่างจังหวัดนะ สบายสบายเลย เรียกว่าเบรกเนี่ยสั่งได้ดั่งใจ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยเลย ช่วงล่าง อ่า นี่สิ่งที่ใครหลายคนอยากรู้นะว่า จี อาร์ ทั้งทีเนี่ย ช่วงล่างเป็นยังไง ต้องบอกว่ายกนิ้วให้นะ คือเราจะคาดหวังว่ารถสไตล์แบบนี้จะไปเหมือนช่วงล่างแบบเก๋งก็คงไม่ได้หรอกนะฮะ เพราะว่าพื้นฐานตัวรถเนี่ยมันเป็นเฟรมแชสซีเหมือนปิกอัพ เพราะฉะนั้นการซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยจากพื้นถนนเนี่ยมันคงทำได้ไม่ดีเท่ารถเก๋งแน่นอน แต่การที่เขาเปลี่ยนเป็นโช้ค monotube เนี่ยที่เขาเคลมว่าฟังเสียงจากลูกค้าแล้วก็ไปปรับจูนให้ดีขึ้นเนี่ยอันนี้ทำได้ดี โดยเฉพาะพวกคอสะพานลูกระนาดต่างๆนะหรือว่าบนถนนที่ไม่เรียบเนี่ยมันสามารถเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีเลยทีเดียว ถือว่าดีขึ้นกว่าคันอื่นๆ เยอะในกลุ่มเนี่ยถือว่าซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี ขับสบายตามที่เขาเคลมไว้จริงๆนะครับให้ความนิ่ม มาดผู้บริหารจะนั่งข้างหลังเนี่ยก็โอเค แต่แน่นอนแหละมันยังมีความโยนอยู่บ้างนิดหน่อยตามสไตล์รถประเภทนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคือการขับเวลาเข้าโค้ง เพราะว่าเข้าโค้งหนักๆเนี่ยคันนี้มันจะมีอาการโยนอยู่นิดนึงนะมันจะไม่ค่อยมั่นใจอยู่หน่อย เพราะฉะนั้นใครที่แบบหักโค้งหักเลี้ยวกระทันหันต้องระวัง โดยเฉพาะการขับที่ความเร็วสูงนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันจะมีการโยนตัวเยอะอยู่พอสมควรให้ได้รู้สึกกันเลยทีเดียว และจุดนี้แหละอาจจะทำให้คนที่นั่งเบาะแถวหลังเนี่ยรู้สึกเวียนหัวได้ ถ้าเราเป็นประเภทสายมุดนะฮะ โดยเฉพาะที่ความเร็วสูงเนี่ยมันจะวืบวับวืบวับตัวรถมันอาจจะมีการโคลงอยู่บ้างตามสไตล์รถของเขาอยู่แล้ว แต่ก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะ พวงมาลัยอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าเสียดาย ถ้า Toyota ปรับจูนพวงมาลัยมาให้ดีกว่านี้สักหน่อยนะ ถือว่าจบเลย เนี่ยอย่างเราเนี่ยเห็นไหมพอมันเจอถนนที่ไม่เรียบนะฮะ พวงมาลัยมันจะมีอาการสั่นช่วงกลางนิดนึงอ่ะ คือมันจะมีระยะฟรีอยู่นิดนึงนะฮะ ก่อนที่มันจะใช้บังคับควบคุมได้ ซึ่งช่วงนี้เองเนี่ย มันทำให้เวลามันเจอถนนที่ไม่เรียบเนี่ย มันจะดุกดิกดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ย แล้วเวลาขับเนี่ยต่างจังหวัดหรือขับทางไกลเราต้องคอยประคองพวงมาลัย ก็เลยอาจจะทำให้มีความเครียดอยู่บ้างนะ ถ้าปรับจูนตรงนี้ได้ให้พวงมาลัยมั่นใจหรือคมขึ้นเนี่ยจะเป็นรถที่แบบ perfect มากเลยสำหรับเรื่องการเก็บเสียงรุ่น GR Sport ตัวท็อปไม่ได้มีการเพิ่มวัสดุซับเสียงเปลี่ยนแปลงอะไรมานะครับ เพราะฉะนั้น character เนี้ยมันก็จะเหมือนกับ Fortuner ทั่วๆไปคันอื่นๆนั่นแหละ การเก็บเสียงเนี่ยทำได้ดีนะ โดยเฉพาะการเก็บเสียงจากพื้นถนน ถือว่าเอ้ยโอเคเลยอะส่วนการเก็บเสียงจากกระจกบังลมหน้าเนี้ยจะเริ่มมีเสียงเข้ามาจากทางด้านหน้า โดยเฉพาะกระจกมองข้างเนี้ยเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารประมาณความเร็วตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นไป และถ้าเราขับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยเสียงจะค่อนข้างดังแบบชัดเจนเลย แต่สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเอ้ยแปลก เสียงกลับเงียบกว่าด้านหน้านะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีเสียงจากกระจกบานใหญ่ๆข้างหน้าไง ก็ต้องบอกตามความเป็นจริงเป็นแบบนี้ เสียงจากยางมีบ้าง โดยเฉพาะถนนยางมะตอยที่ลาดไม่เรียบหรือถนนซีเมนต์นะครับ ก็จะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามาจากยางดันลบตัวนี้เข้ามาอยู่นิดหน่อย ไม่ได้เยอะรำคาญอะไรขนาดนั้นนะ ถือว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยโอเคเลย หนึ่ง สอง สาม ไป ว้าว โอ้ ก็อัตราเร่งนะครับ อย่างที่เห็นนะ จากตัวเครื่องวัดของเรา เราใช้เครื่องวัดเลยนะฮะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องจับเวลาไง ตอนนี้บนรถเรานั่งอยู่ สอง คนนะครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบสี่ องศา เราเทสโดยเข้าเกียร์ D นะครับ ทำได้ใน สิบจุดแปดสอง วินาทีนะฮะ และอัตราเร่งแซง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ทำได้ใน หกจุดเก้าเจ็ด วินาที เฮ้ย ถือว่าโอเคเลยนะ สำหรับรถแบบรถครอบครัวไซส์แบบนี้นะครับ สำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้จะใช้ตัวเดียวกันกับ Fortuner Legender และ Revo ตัวบนๆ เป็นเครื่องดีเซล สองจุดแปด ลิตร สี่ สูบเทอร์โบ รหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะพร้อม Paddle Shift การันตีความแรงด้วยท่อไอเสียแบบเบิ่มๆ โดยพวงมาลัยเป็นแบบ Rack and Pinion แบบปรับความดันแปรผัน วี เอฟ ซี สามารถปรับได้ สี่ ทิศทาง มีน้ำหนักค่อนข้างมาก ตามสไตล์รถปิกอัพ ใครที่เคยชินกับพวงมาลัยรถเก๋งเล็กอาจต้องออกแรงเพิ่มพอสมควร นี่นะครับเราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศ นั่งชิลๆสบายๆกลางทะเลแบบนี้มาเติมวิตามินซีอย่างนี้นะฮะมากับเจ้าคันนี้เลย Toyota นะฮะ Fortuner GR Sport ที่ดีไซน์เขาไม่เบาเลย ดูจากด้านนอกครับเราจะเห็นนะอย่างที่บอกไปอ่ะดูมาแต่ไกลเรารู้ว่าเป็น GR Sport ได้จากนี่เลย แถบคาดหน้ากันชนตรงนี้นะครับอันนี้คือรุ่น จี อาร์ ถึงจะมีมาให้นะพร้อมโลโก้ จี อาร์ อยู่ตรงนี้และมาดูตรงนี้เลยเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะรู้ว่าถ้าขับคันนี้มาพร้อมกับครอบครัวแล้วนั่งเต็มพิกัดเจ็ดคนเนี่ยจะเป็นยังไงแต่เราเห็นแล้วนะว่าข้างหลังเนี่ยมันขนของได้สบายเพราะว่าเราขนโต๊ะขนเก้าอี้ขนโคมไฟกันมาแล้วเพราะว่าถ้าเราพับเบาะแถวสามลงเนี่ยขนของได้เป็นพันลิตรสบายเลยอ่ะเราลองมาดูกันเลยครับ นั่งแถวสามมันจะเป็นยังไงนะนี่ครับเบาะแถวสองเวลาพับของคันนี้มันจะพับแบบนี้นะมันจะไม่ได้เรียบไปกับตัวถังของตัวรถนะครับแล้วเราก็มุดเข้าไปด้านในซึ่งเบาะแถวหลังเนี่ยเขาพับแบบซ้ายขวายกขึ้นมาอย่างนี้เขาไม่ได้พับเรียบไปกับตัวถังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บของในแนวกว้างมันก็จะลดลงไปนิดนึงนะอ่ะเราลองเข้าไปนั่งข้างในเลย นี่นะพอเราเข้ามานั่งปุ๊บสิ่งแรกที่เจอเลยคือพนักพิงด้านหลังเนี่ยมันมันดันนะครับมันดันต้นคอต้องเอาขึ้นอย่างนี้ อ่าแล้วนั่งแบบนี้นะครับผมแล้วก็เบาะแถวเนี้ยเราสังเกตว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งองศาที่นั่งจริงนะถ้าคนนั่งจริงๆอ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับ และนี่ครับคือการที่คนตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบมานั่งหลังนะ เบาะแถวสามเนี่ยอย่าหานั่งนะฮะถ้าคุณเป็นคนตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบอย่างนี้นะครับเหมาะกับการให้เด็กนั่งมากกว่าเนี่ยลองดูดิ นั่งแบบเนี้ยโอ้โหหัวหัวก็ชนอีกต่างหากนะเวลาเจอแบบลูกระนาดคอสะพานทีก็ แอะคอหักกันได้นะก็เหมาะกับเด็กๆอันนี้นั่งให้ดูเลยนะให้รู้ว่าเวลามาเที่ยวทางครอบครัวเนี่ยเบาะแถวนี้เนี่ยจะเหมาะกับเด็กนั่งจริงๆนะครับ จากที่เราได้ลองขับลองนั่งมามากกว่า ห้าร้อย กิโลนะครับมันมีจุดข้อสังเกตหลายจุดเลยว่าทำไมคันนี้มันถึงเป็นเบอร์หนึ่งนะในกลุ่มยอดขายของรถ พี พี วี ถ้าพูดถึง feeling ของเบาะนั่งนะครับต้องบอกว่าเบาะนั่งของคันนี้จริงๆมันมันเหมือน step up ขึ้นเรื่อยๆนะตามแถวของเบาะนั่งคือถ้านั่งข้างหน้าสุดครับตรงคนขับกับข้างคนขับเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ตัวเบาะเนี่ยใหญ่สุดแล้วก็นั่งสบายที่สุดตำแหน่งของเบาะเนี่ยกำลังดีนะครับคือไม่ได้สูงหรือต่ำจนเกินไปนะเรานั่งก็รู้สึกแบบพอดีตัวแล้วก็โอบกระชับได้กำลังดีหนังกลับที่ให้มาทำให้เวลาเราขับรู้สึกมันแบบมัน firm มันแน่นตัวนะฮะต่อให้แบบรถขับเข้าไปตามโค้งก็ตามส่วนพอย้ายมาแถวกลางเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวเบาะเนี่ยมันสูงกว่าเบาะแถวหน้านะครับเบาะรองนั่งเนี่ยมันทำให้เข่าเนี่ยมันจะต้องชันขึ้นมาอีกนิดนึงมันจะสูงกว่าพื้นหน่อยแต่ว่าปลายเท้าเราก็ยังสามารถสอดเข้าไปใต้เบาะหน้าได้อยู่แต่ตัวเบาะเนี่ยสังเกตดูเลยครับ มันไม่ค่อยแบบเว้าโอบกระชับกับหลังเราเท่าไหร่นะมันสามารถปรับเอนได้นะอันนี้คือเราปรับแบบชันสุดเนี่ยแบบว่าครูสอนนักเรียนให้นั่งตัวตรงเป็นระเบียบนะเราสามารถเอนไปได้นี่เอนได้แบบนี้จริงๆเอนได้เยอะกว่านี้นะครับแต่มันติดเบาะหลังไงเบาะแถวสามที่มันพับขึ้นมาด้านข้างอยู่เนี่ยมันเลยทำให้เบาะสามารถพับเอนไม่ได้มากกว่านี้นะสรุปแล้วผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยถามว่านั่งสบายไหมอืมจริงๆแล้วแอบสบายกว่าที่คิดไว้นิดนึงนะคือต้องเข้าใจก่อนว่ารถ พี พี วี พื้นฐานรถปิกอัพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นุ่มนวลเท่ารถเก๋งแน่นอนแต่คันนี้เอ๊ะมันมีความ firm ความนุ่มจากช่วงล่างเนี้ยมันเหมือนแบบ คือแข็งแต่ไม่ดิบกระเด้งแบบนี้นะแต่มันแบบเวลาเจอทางขรุขระมันเอาอยู่มันทำให้เรานั่งแล้วสบายเดินทางไกลเนี่ยดีใช้ได้ขับรถมาสองชั่วโมงคนนั่งนั่งสองชั่วโมงเนี่ยถือว่าโอเคเสียงทางด้านหลังเงียบกว่าด้านหน้าถือว่าคันนี้เป็นรถที่แบบประหลัดขับได้ประหลัดมานั่งหลังก็ดีนะครับแต่แถวสามเนี่ยต้องไว้ให้เด็กๆนั่งนะครับผม ลูกเล่นคันนี้จริงๆแล้วเนี่ยยกตัวอย่างนะกระจกออโต้สี่บานอันนี้ก็ให้มาที่วางแขนมาด้วยนะพร้อมกับที่วางแก้วสองแก้วซึ่งคันนี้ก็มีที่วางของแบบรอบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าใช่ปะที่วางแก้วตรงกลางตรงประตูสี่บานก็มีที่วางแก้วมาให้แต่ว่าด้านหลังเนี่ยที่วางแก้วมันหยิบยากนิดนึงมันอยู่หลังเบาะลงไปอ่ะทำให้เราต้องล้วงไปข้างๆเบาะเพื่อหยิบแก้วน้ำขึ้นมาซึ่งก็ออกแบบแปลกๆนะครับผมแล้วก็มีที่วางแก้วตรงเมื่อกี้ที่บอกไปมีที่เก็บของที่วางมือถือตรงนี้ที่เท้าแขนของคนข้างหน้าพร้อมช่อง ยู เอส บี คันนี้ก็ให้มารอบคันเลยข้างหน้ามีช่องหนึ่งนะฮะติดอยู่ที่จอกลางตำแหน่งมันแบบมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มันก็โอเคใช้งานดีใช้งานง่ายนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยตรงกลางก็มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ซี มาให้สองช่องแล้วก็มีช่องเสียบ power outlet เป็นปลั๊กเลยให้มาหนึ่งช่องสูงสุดหนึ่งร้อยวัตต์อันนี้ดีนะแล้วก็มีช่องจุดบุหรี่ด้วยด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มีเอาไว้เสียบแบบต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมได้นี่ก็ถือว่าโอเคที่ห้อยของหลังเบาะหลังนะครับก็สามารถไปห้อยผักทุเรียนไส้กรอกอีสานเวลาซื้อจากตลาดนัดมาได้อันนี้ก็ดีแล้วก็พูดถึงจอกลางด้านหน้าก็จะเป็นจอขนาดเก้านิ้วแบบสัมผัสได้นะครับอาจจะสู้แสงได้ไม่เก่งมากนักแต่ก็ถือว่าทำงานได้ดีใช้ได้ระดับปานกลางนะครับหน้าจอคมชัดสัมผัสเนี่ยมีหน่วงมือบ้างนิดหน่อยถ้าจะให้ดีเนี่ยควรใช้ Apple CarPlay Android Auto จะทำงานแผนที่ได้ดีก็ต้องรอ Generation ใหม่เขาอาจจะปรับปรุงได้ดีขึ้นนะ แอร์ แอร์คันนี้ที่ให้มาครับเป็นแบบสามโซนคือด้านหน้าเป็น Dual Zone ปรับอุณหภูมิได้แยกด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลังครับปรับได้หนึ่งอันอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้สวิตช์ตรงนี้เวลาเรากดทีนึงเนี่ยบนเพดานก็จะยุบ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 ลงไปหน่อยนะเออมันก็จริงๆมันก็น่าจะแน่นกว่านี้นิดนึงแต่ใช้งานได้ดีทำงานง่ายหายห่วงดูไฟครับ ไฟสว่างนะคือไฟสว่างแต่มันสว่างอยู่แค่ตรงเนี้ยทำให้เวลากลางคืนเนี่ยไฟมันไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่เวลาเราอยากจะหาของด้านข้างเนี่ยอาจจะมองเห็นได้ไม่ค่อยชัดนะครับลำโพง เจ บี แอล เก้า ตำแหน่ง สิบสอง ลำโพงพร้อมซับวูเฟอร์ที่ประตูฝาท้ายเนี่ยก็ให้มาด้วยนะครับเสียงโอเคนะในระดับรถ พี พี วี นะครับแต่ซับวูเฟอร์ด้านหลังเนี่ยมันเหมือนมันไม่ค่อยมีเสียงออกมาสักเท่าไหร่นะครับเสียงก็ถือว่าใช้ได้เสียงจะไปกองอยู่ทางผู้โดยสารคู่หน้ากันซะมากกว่า ราวจับเนี่ยก็ให้มารอบคันเลยนะครับด้านหน้าตรงเสาเนี่ยก็สามารถปีนขึ้นมาได้แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยหกคนเนี่ยให้มาครบทุกตำแหน่งอันนี้ถือว่าดีก็ให้มาครบคันเลยนะ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ให้มาในตัวท็อปจัดเต็มสไตล์ Toyota ยุคใหม่ ทั้งระบบ Pre-Collision System ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติที่ดึงพวงมาลัยแรงจนน่ากลัวเมื่อขับด้วยความเร็วสูง Dynamic Radar Cruise Control กล้องมองรอบคันพร้อมมุมมองสามมิติที่จะแสดงภาพข้างตัวรถเมื่อเปิดไฟเลี้ยวที่ความเร็วต่ำ Blind Spot Monitor ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี และป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวและควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ถุงลมนิรภัยอัดแน่น เจ็ด ตำแหน่ง และเซ็นเซอร์กะระยะหน้า สอง หลัง สี่ รวม หก จุด สรุปจุดเด่นจุดด้อยของเจ้า Fortuner GR Sport คันนี้ เริ่มกันที่จุดเด่นอย่างแรก ช่วงล่าง monotube ปรับจูนเฉพาะรุ่น GR Sport นุ่มหนึบขึ้นเกาะถนนกว่าเดิม จะลุยทั้งลูกรังลูกระนาดหรือขับทางตรงก็นั่งสบายขึ้น ความหล่อครบจบแบบ GR Sport ทั้งภายนอกและภายในจากโรงงาน และเครื่อง สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ ความแรงไหลมาต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงเร่งแซง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนจุดที่ควรปรับปรุงก็พอมีให้เห็นกันบ้าง อย่างทัศนวิสัยในบางจุด เช่นขอบตกแต่งลำโพงสีเงิน สะท้อนกระจกหน้า อาจรำคาญตาคนขับ ความสว่างของจอกลางเจ้าปัญหา พอปรับให้สว่างสู้แสงช่วงกลางวัน ก็ดันสว่างแสบตาเวลากลางคืน รวมไปถึงไฟเลี้ยวหน้ารถขอบกันชนล่างที่ต่ำไป อาจทำให้รถคันอื่นมองไม่ค่อยเห็น การเก็บเสียงนั้น เสียงลมด้านหน้าตัวรถและเสียงยางมีเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารบ้าง ปรับปรุงให้ดีกว่านี้ได้ด้วยการเพิ่มวัสดุซับเสียง โดยเฉพาะที่ซุ้มล้อหลังที่ยังเปลือยอยู่ kick sensor ที่ใช้ยากยาก หรือใครมีเทคนิคเตะเปิดปิดยังไงมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วถามว่าเจ้าคันนี้คุ้มค่าราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทหรือเปล่า ราคาขนาดนี้ผมเองก็อยากให้คุณผู้ชมมาลองขับลองสัมผัสด้วยตัวเองกันมากกว่า เพราะความคุ้มค่าแต่ละคนคงถูกนิยามไว้ไม่เหมือนกัน แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่าถ้าซื้อเจ้าคันนี้ต้องเผื่อเงินไว้ต่อภาษีปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาท และค่าน้ำมันเติมรถ ถ้าขับออกต่างจังหวัดกินน้ำมันประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตรนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะจากการทำงานในเมืองพามาทะเลแบบนี้ พร้อมกับรีวิวครับที่สุดของรถ พี พี วี ในเมืองไทยกับ Toyota Fortuner GR Sport ต้องขอขอบคุณรถทดลองขับจาก Toyota Motor ประเทศไทยด้วย วันนี้ครับผมอภิธิกรกับที่สุดขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย สวัสดีครับบ๊ายบาย
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back.